อึ๊บโอเคกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับผมอ่ะก็วันนี้ก็มาอยู่กันในเกม Mini World เกลนะครับผมอ่ะกับใน อี พี ที่สามฮะซึ่งวันนี้เราจะมา เอ้ยอย่าแลก ซึ่งวันนี้เราจะมาทำภารกิจกันต่อฮะ ซึ่งก็คือ เดี๋ยวตกใจหมด กลัวว่าจะหลุดอะดิ กับภารกิจต่อไปเนี่ยอันนี้เนี่ย จะเป็นภารกิจ คือไม่มีภารกิจแยกโอเค คือมันจะไม่ได้เหมือน อ่าภารกิจที่สองอะ ซึ่ง จากที่ผมคิดเนี่ยน่าจะเป็นภารกิจนี้น่าจะต้องต่อจากภารกิจนี้คือไอเนี้ยมัน จะต้องรอนิดนึงคือเขาแค่ เอ่อเปิดตัวอย่างภารกิจเฉยๆซึ่งอ่างั้น จาก อี พี ที่แล้วที่เราได้ทำการทำเอ่อภารกิจ อันที่สองซึ่งจะเป็นแบบ ภารกิจการเรียนรู้ที่ไม่สิ้นสุดนะซึ่งก็จะแค่แบบสอนพื้นฐาน เฉยๆอ่ะก็จะมีปลูกสัตว์ทำอาหารแล้วก็ การอ่า การคราฟของนิดๆหน่อยๆฮะซึ่งก็ ต่อไปก็จะเป็นการเอ่อต้อง ทำภารกิจตามล่าเพื่อรับหนังอ่อนนะฮะซึ่ง อันนี้เนี่ยผมเหมือนจะเคยเห็นนะคือต้องเอาชนะวัวหรือไม่ก็หมาป่าถึงจะได้รับ โอเค ซึ่งผมเคยมีอยู่มั้งถ้าจำไม่ผิดอะ หนังอ่อนอะเพราะผมเคยฆ่าหมาป่าอยู่ ถ้าผมกด เนี่ยมันก็ยังถือมาถือว่าได้ ซึ่งเพราะงั้นก็ easy เลย quest นี้ ต่อไป คือเราจะต้อง craft และสวมใส่อุปกรณ์ทองแดงใดๆเช่นหมวกทองแดงอ่า เป็นต้น โอเคก็คือฮะเขาเนี่ยจะสอนให้เราเนี่ยเหมือนจะ craft เอ่อ ชุดเกราะซึ่งแน่นอนว่าว่ามัน craft ได้แค่ ตอนนี้เรา ตอนนี้เรายัง craft ได้แค่หมวกกับ เอ่อรองเท้าบูทอยู่เพราะว่าผมไม่ได้ขุดเพิ่มฮะ เอ้ยเดี๋ยวผมขุดเพิ่มแต่ว่าผมน่าจะไม่ได้นี่มั้ง นี่ไงมีสามบล็อกเลย กับไอ้อันนึงที่มันยังอยู่ ซึ่งถ้าเกิดผมเอามาเผาเพิ่มก็ เออเนี่ยก็ต้องใส่นี้ ก็เอา ทองแดงเชื้อไฟ ปึ๊บหลังจากนั้นก็เอาเอ่อเอามา ทำหมวก เราจะเริ่มจากการทำหมวกก่อนนะฮะ เอ้ยหมวกอยู่ไหน โอ หมวกก็จะเพิ่ม อุปกรณ์ป้องกันทั่วไปก็จะคือจะเพิ่ม ป้องกันทางกายภาพบวกสามโอเค ซึ่งเหมือนจะต้องใช้เอ่อ หนังอ่อนด้วยมั้ง เพราะจากที่ผมเหมือนเห็นอยู่ ก็ถอดออกแล้วก็สวมใส่ไปเลย ก็ ก็ได้มาถ้าสอง quest เดี๋ยวแล้วเมื่อกี้มันมันขึ้นติ้งติ้ง ต่อไปก็คืออาวุธที่คมชัดกว่าก็คือ เป็นการแบบเหมือนใช้ทองแดงอ่ะแล้วก็ไม้ เพื่อครับ หอก โอเคซึ่งแน่นอนว่าเรามีนะทองแดงแต่ไม่ได้มีเยอะนะ ก็กดไปที่หอกนะซึ่ง หอกทองแดง แล้วครับหอกไม้ได้ปะ ไม่น่าได้ มันบอกให้เราครับหอกทองแดงเว้ยแต่ว่าเหมือนเราก็จะได้ไอ้นี่มาด้วยนะ คือเหมือนเราจะได้ไอ้นี่มาทดแทนด้วยอ่ะ ก็ได้ทองแดงมา ต่อไปคือการเอาชนะทูตแห่งความว่างเปล่าเพื่อรับ ผนึกการสร้าง ปีศาจแห่งความว่างเปล่าอาศัย สาวกเหล่านี้เพื่อขโมย อ๋อคืออันนี้มันน่าจะเป็นแค่เพิ่มเติมแต่ว่า ไอ ปีศาจแห่งความว่างเปล่านี่คือ ตัวไหนครับ ซึ่งอันนี้ผมต้องรอ ตอนกลางคืนปะ คือ quest เนี่ยมันเหมือนจะให้เราบวกนะ ไม่ได้ให้เราแบบ คือมันเริ่มกลายเป็น quest ต่อสู้อะซึ่งผมแบบ เกมวิดีโอผมไม่รู้นะว่าผมจะต่อสู้เก่งหรือเปล่าแต่ว่า ผมเก็บอันนี้ไว้ก่อน ซึ่งสิ่ง สิ่งแรกเลยคือผมจะ ทำการไม่นอนนะวันนี้ ผมจะรู้รู้ให้ได้ว่า มันจะเป็นแบบมันจะเป็น ปีศาจแบบไหนเอ๊ะมันจะเป็น monster อะแบบไหน ผมเก็บอันนี้ก่อน ปุ๋ย นี้เราไม่นี่ ซึ่งผมไม่รู้ว่ามันจะสู้ยากหรือเปล่า อันนี้เราขุดหิน เมื่อคือแร่ผลึกแขความไอ้ผลึก งาน อะไรสักอย่างแหละก็คือ ถ่านอะผมขอเรียกว่าถ่านแล้วกัน คือมันก็เหมือนถ่านในเกมนะครับแต่แค่มันเป็นเป็นสีฟ้า แต่ก่อนมันเคยมีหน้าฐานแต่เขาน่าจะรีเมค เออเขาน่าจะรี คือมันมีอัปเดตหนึ่งอะที่เขาเหมือนจะเปลี่ยนทุกอย่างอะถ้าจำไม่ผิดนะคือ พวกมอนอะ อะไรพวกนี้มันก็เปลี่ยนเกือบหมด ทำไมสารอยได้ เออแล้วทำไมมันถึงมีหินอันนี้ออกมา เออช่างมันเถอะก็เดี๋ยว อันนี้คืออะไร มะพร้าว ทำไมนี้มันไม่รวมมัน เออ เฮ้ยตอนนี้ก็มืดแล้วนะ ซึ่งตอนนี้เนี่ยก็จะเป็นเวลาอันดีเลยที่เราเนี่ยจะทำการ บวกกับเอ่อไอ้พวก ผมเชื่อว่ามันจะตีกู เพราะงั้นผมถือเอาไว้ก่อนนะคือคือถ้าเกิดมันตีผมผมตีกลับอะ คือ part ที่แล้วมันก็ตี นั่นไง อือหืออุ้ยเฮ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 ้ยจะกดจะกด โอ้โหแล้วมันตีแรงแรงเลยอ่ะ เฮ้ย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 มันตีแรงเกิน มันตีแรงเกิน โอ้โหโคตรแรงเลย แล้วผมเก็บ แล้วผมเก็บเบอร์รี่แต่เบอร์รี่อยู่ไหนอะ เอ้าเอาผมเก็บเบอร์รี่ไม่ได้เหรอ เอาละ ผมว่าผมเออต้อง โอเคเก็บได้ละเบอร์รี่ เสร็จแล้วที่ผ่านมาผมไม่ได้เก็บเลยเบอร์รี่ แต่ช่างมาเถอะ เอาเอาอันนี้มาแทนเมล็ดข้าวโพดแล้วก็กิน โอ้ยมันชอบแกล้งกันเนี่ยอ่ะ แยกกันดิโอ้โห ในเกมไหมครับไม่รวมเลย เฮ้ยโตนี่ คืออันนี้ผมต้องตามล่าไอตัวนั้นให้ได้แล้วมันอยู่ไหนอะประเด็น เออผมอาจจะต้องเอ่อทำการ ตัดไปช่องที่เจอเลยปะ คือมันนานอ่ะ ผมก็ไม่รู้ด้วยว่ามันตัวไหน ต้องขมวดย่องก่อน เดี๋ยววิ่งเดี๋ยววิ่งมันจะเหนื่อย แต่มันก็ไม่ต่างนะมันก็ยังเหนื่อย ชึบโอเคแล้วก็ ขุดอันนี้ก่อน โอเคโอ้ขุดอันนี้ด้วย ขุดอันนี้ โอเค ยังหาไม่ค่อยเจอเลย เฮ้ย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 ใครตี ตีข้าเหรอ อุ้ยแม่ง ไม่เสือกมีหมามาด้วย แต่ก่อนอื่นเราต้องเออ กินซุปกินซุป โอเค มาดิ อือ เฮ้ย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  อุ้ยเกือบแตก มันไม่ยอมตาย อุ้ยแต่ตรงนี้อย่างสวยเลย จะไปตัวนี้ก็ใกล้ตายแล้วด้วย อุ้ย นิดเดียวก็แตกแล้วเนี่ย ลงดิ เดี๋ยวทีเดียวตายเลยแป๊บนึง เฮ้ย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  เฟซบุ๊กเกี่ยวขึ้น เฟซบุ๊ก มันขึ้นผิดจังหวะมาก แต่ช่างมันเถอะของใครไม่รู้ แต่ทีนี้ต้องรีบกลับก่อน เดี๋ยวแตก โอ้ย มันหายากจังเลยไอตัวนั้นอ่ะ มันเป็นตัวแบบ ไม่ใช่ว่าตัวหาง่ายๆอ่ะ เรื่องแห่งการสร้างมันให้กูหา เอ้ยมันให้กูหาตรงไหนวะอุ้ยขึ้นไปดิโอ้โห เรื่องแห่งการสร้างโอ้ยติดอะไรวะ เออ เรื่องการสร้างมันก็ไม่น่า มันก็ไม่น่าหายากขนาดนั้นมั้ง ลงมาดี เฮ้ย ใต้ท้องทะเลมีอะไรด้วย แต่ที่แน่ๆกูต้องบวกก่อน อุ้ยอย่าอยู่ใกล้เกือบแล้ว โอเคเดี๋ยวเราขุดอันนี้ก่อน กูจะได้เจอไหมเนี่ยไอตัวนั้นอะ มันชอบเป็น quest อะไรที่มันแบบ quest ตัวหายากอะอันนี้ผมไม่เจอเลย คือน่าจะเป็นไอตัวแบบแม่มดปะ ไอแม่มดตาเดียวอะ คือถ้าจะไม่ผิดมันเคยมีตัวนั้นอยู่ แต่แบบ ถ้าให้ผมหามันผมจะเจอไหมล่ะเนี่ย ตัวก็แบบ ไม่ใช่ ไม่ใช่กิกกี้นั่นน่ะตัวนั้นน่ะ โหดเอาเรื่องอยู่ อันนี้ไม่ใช่ทูตแน่นอนดูทรงน่าจะเป็นแค่หัวหน้าเผ่า มั้ง แต่ว่าผมขุดอันนี้ก่อน แล้วขุดขุดแต่ฐานเยอะนะ เอาจริงอะ หาเยอะอยู่ จึบ จึบโอเค เฮ้ยเก็บปีครับโอ้ นี่ป้าพูดเด็กความว่าเปล่าคล้ายๆแฟนทอมอ่ะ อันนี้มันค้างคาวไม่ใช่เหรอ โอ้ยเฮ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 ้ย อาวุธกู จริงไปไหนวะน่ะ โอ้โหแล้วหิวอีกโอ้ยอย่างเจ้เลย เฮ้ยหาหลัง ตามมาอยู่ อาวุธกูไม่มีด้วยเอาแล้ว อาวุธหายไปเลย ไม่น่าโยนเลย ผมว่าผมไม่น่าเจอว่ะไอตัวนั้น แล้วผมจะทำ quest ไงต่อเนี่ย จะตี โอเค เดี๋ยวตัดมา เฮ้ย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  โอ้โห กดอันนี้ โอเคจากการที่ผมหามาไม่เจออะไรเลย แบบ คือไม่ว่าผมจะหามาเท่าไหร่ผมก็ไม่เจออะ คือมันหายากมากอะ คือสารคอคือคือตอนเนี้ยผมไม่รู้นะคือผมแทบหาอะไรไม่เจอเลยอะแบบ คือ ไอ้ โอ้แบบกูจะทำยังไงเนี่ยทีเนี้ย เฮ้ยอันนี้ มีข้าวโพด ขับมาคาดก่อน อันนี้ แล้วหมู เอ้ย งิว โอ้โห แต่ในอย่างก็ดีนะ ซี่โครง อืม มันเทศ มันเทศน่าจะหาได้จากไอ้เด็กนั่นน่ะ ที่มันฆ่าผมไปรอบนึงอะ แต่ก็มีปลา ปลา จะเป็นปลาทอดเล็ก แต่ว่ามันแบบ ลดความเหนื่อยล้า โอเค งั้นก็ดีนะ เราจะได้ทำการ เอ่อ สำรวจ ถ้าเกิดว่า quest ผมทำไม่ได้ ผมก็ออกสำรวจไปเรื่อยๆแหละ ผมดูทรงจากภารกิจแล้วเนี่ย คือแบบ คือผมจะหายังไงอะภารกิจอะ คือมันเป็นการเหมือนจากที่ผมดูอะภารกิจอะ มันคือการคราฟ โต๊ะคราฟแบบ คือการอัปเกรดอะ อัปเกรดตัวคราฟอะ ซึ่งมันต้องใช้ มอนอะ มันต้องได้ จากมอนตัวหนึ่งอะ แล้วมอนตัวนั้นผมไม่รู้ไง โคตรชอบเลย เชอรี่ เอาเชอรี่มา ถ้างั้นเราจะออก ตามหาเรื่อยๆฮะ จนกว่าเราจะหาเจอ แล้วก็พร้อมกับ การสำรวจ เฮ้ย ทำไม ทำไมข้างล่างมีเนื้อไก่ เดี๋ยว เนื้อไก่มาไง ซึ่งถ้าเราสำรวจไม่เจอก็จะกลับ ซึ่งหรือไม่ก็เราก็จะเออ อาจจะแบบ คือก็ไม่อยากให้มันไป อี พี หน้า คุณต้องหานานแน่อะ กูยังงงอยู่เลย แล้วเหมือนพื้นที่บริเวณนี้เป็นเกาะด้วยวะ แล้วถ้าสกิลมันจะ เข้ามาถูกไหมเนี่ย ไม่เชอรี่ที่ขุดเอาไว้ไม่ได้เก็บ แต่ มันเหมือนไปเกาะเลยนะ ตรงเนี้ย เอ้ยไม่เอา เดี๋ยวผมเอ่อ ลองไป พื้นที่บริเวณ นู้นดู แต่ผมว่าดูยังไงมันก็ หัน ไอ้หันนู่นปะ ไม่หันนี่ ขุด โอเค โอ้ ทำไมตัวละครมันไม่มีปุ่มแบบ ปุ่มหยุดวิ่งเร็วอะ คือแบบ ปุ่มที่ไม่ต้องวิ่งเร็วก็ได้อะ อันนี้คือมันวิ่งแบบเร็วๆอัตโนมัติอะ ถูกไม่มีวะ ผมก็ไม่แน่ใจว่ะ แต่นี่มันวิ่งเร็วเกิน โอเค ชึบ ปึ๊บ อุ้ย เจอละ แต่ปัญหาคือผมทำ หอกหล่น ถ้าผมไปสู้กับมัน ผมชนะ แต่นี้มันบั๊ก อู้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  แตก มันบั๊ก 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 นี่ จริงด้วย ได้แล้ว อุ้ย อันนี้คือโชคดีนะ ไปเถอะ ขึ้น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  หาของทิ้งก่อน จะเป็นการทิ้ง ไม่ เอาเนี้ย เอาเนี้ยไป โอเค อุ้ย เฮ้ย ขึ้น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  อุ้ย ได้แล้ว เจอแล้ว โอ้โห อย่างนานเลย อันนี้คือมันสปอนแบบ แล้วสปอนบั๊กด้วยนะ อันนี้โชคดีเลย คือแบบ ไม่ได้แต่เมื่อกี้ตีแรงอ่ะ ตีทีเดียวผมเสียเท้าเลย โอเค โอ้ เควสก็ยากเกิน ไอ้ มันเริ่ม มันเริ่มยากแล้วไอเนี้ย คือผมไม่ชอบอะไรกับการหา หามันเวลาหาแล้วมันจะหานานอ่ะ อันนี้คือแบบ กว่าจะหาเจอ แถมมืดด้วย เอ้ย ไม่ ไม่ได้มืดดิแบบ มันเริ่มแบบใกล้ ใกล้ถึงตอนกลางคืนแล้ว ซึ่งผมจะต้องรีบกลับก่อน ตอนเนี้ย คืออาวุธก็ไม่มีด้วยนะ ผมใช้ขวานทุบ เออ แต่อย่างน้อยขวานมันก็ damage แรงว่ะ แต่อย่างน้อยก็ ก็ดี ที่ได้เจอมันอะ แล้วเราก็จะเอ่อตัดต้นไม้ นิดนึง เอ้ย ชึบชึบชึบ ตัดแล้วแต่ว่าไม่โดนไอ้นี่ก่อน มันเลยหยุด เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไอ้หนูไอ้หนู อือ อุ้ยเกือบละ จะตี เกือบกดโรตี ก็ต้องหาเอา เอาอะไรบางอย่างโยน โล่อะผมรู้ผมรู้คือว่าผมแบบ ไม่ค่อยดีว่ะโล่อะ คือผมใช้ไม่ค่อยเป็นอะโล่ อันนี้คืออะไรอะมึงเป็นอะไรอะเฮ้ย เดี๋ยว อืม เป็นไร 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 เป็นไรเออ เป็นไร อุ้ย ทำไม โอเค ทำไมเจอตัวอะไรไม่รู้ เฮ้ยเดี๋ยว รู้ละอันนี้คืออะไร รีบกลับบ้านเลย ถ้าจำไม่ผิดอันนี้คือ อีเวนต์ม่วง ถามว่าผมรู้ได้ไงคือ เอ่อผลไม้มันเป็นสีม่วง แต่ท้องฟ้ามันเริ่มม่วง ต้องรีบปวดต้องรีบไปก่อนที่ ก่อนที่มันจะเรื่องเรื่องมันจะแล้วแล้วนี่คืออะไร ออกมาสปอน มาสปอนเชอรี่อะไรก็ไม่รู้ ลูกผมก็ไม่สนแคร์ใช่ผมไม่แคร์ แคร์อย่าตีกูนะ ใกล้หิวใกล้หิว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  แต่ต้องแต่ต้องนอนก่อน ไม่ไหวโอ้ย เอ้ย เอ้ยนอน โอเค เราทำ quest ต่อไปเลย โอ้ยกว่าจะได้ทำ แม่งทำ อุ้ยเปิดนานเลย อันนี้ต้องอัปเกรด ตัวคราฟที่ไม่สมบูรณ์เป็นตัวคราฟที่สมบูรณ์ โอเค ซึ่งเราจะต้องถือไอเนี้ยไปคลิก คลิก หนึ่งครั้งใช่ไหม โอเคอัปเกรดแล้วโอ้ มันก็แบบดู มันคือมันเหมือนเป็นการปลดล็อกอะ เดิมทีมันจะมี อ่า ถ้าคุณสังเกตเดิมทีมันจะมีเครื่องหมายงงอะ ซึ่งไอ้ตรงนั้นอะเราจะคราฟไม่ได้เพราะว่าเหมือนเราจะไม่รู้หลักสูตร แต่พอรับ แต่พอเราอัปเกรดอะเหมือนเราจะรู้หลักสูตร โอเค เพราะงั้นต่อไป โฉมใหม่ ไอ้โฉมหน้าใหม่คือทำการซ่อมแซมเครื่องมือหรืออุปกรณ์ ใช้โต๊ะคราฟที่สมบูรณ์หรือโต๊ะคราฟที่ไม่สมบูรณ์ได้หมด คลิกโต๊ะ คลิกที่โต๊ะคราฟเพื่อเปิดเลือกซ่อมแซมเครื่องทางด้านซ้ายแล้วใส่รายการที่ต้องการซ่อมแซมเข้าไป อันนี้คืออะไร ก็เอาเป็นไอ้นี้เนาะ อ๋อ อันนี้เนี่ย มันจะเป็น อันนี้เคยมีอยู่ปะ ถ้าจะไม่ผิดอะ ผมเคยเห็นอยู่ แต่เราจะเลือกใช้เป็น เราจะเลือกใช้เป็นไอ้นี้กัน โอเค เชือกแล้วก็เก็บมา แล้วก็ปรับประสิทธิภาพในการหลอม ใช้ทองแดงเพื่อคราฟเตาหลอมทองแดง อุ้ย อันนี้น่าจะหลอมไวขึ้นปะ เอา อันเราต้องคราฟการก่อสร้าง แล้วก็ โอ้ เครื่องจักรอันไหนเฮ้ย อันนี้ผมไม่รู้ว่ะ เออ แล้วคือ คือผมจะกดคราฟยังไงผม เดี๋ยวผมต้องเลื่อนปะ ไม่ ไม่ใช่ครับ อุปกรณ์ คอนเครื่องมือ เตาหลอมนี่ไง อุ้ย พอดีเลย แล้วก็ เอามา แล้วก็มาแทนที่ ไม่รู้ดิ ยังไม่ต้องแทนที่มั้ง เอาวางไว้ตรงนี้ก่อน โอ้แต่หน้า หน้าต่างเยอะนะ แล้วก็เก็บรวบรวมแร่ แร่อะไร แร่ที่แข็งแกร่งกว่า แร่มิลิทิฟ แข็งแกร่งกว่าแร่โลหะทองแดงกระจายตัวเองมันก็โอเค คือ อันนี้เนี่ย เขาคือ เขาน่าจะให้เรามาหาแร่ที่แข็งแกร่งกว่าแร่ทองแดง ซึ่งอันนี้จะต่อเป็น อี พี หน้าแล้วกันครับ เพราะว่า อี พี นี้คือ ก็มันนานอะ มันนานกับการหาไอเนี่ย ไอหาผนึกอะไรเนี่ย ซึ่งก็จบไปแล้วนะครับผมนะ สำหรับเกม Mini World ใน อี พี ที่สามนะ ซึ่งก็บอกว่าเป็นอะไรที่นานโคตรเลย คือ ก็ ไม่น่าไม่น่าบอกเลยว่ามันเป็นภารกิจที่ค่อนข้างง่ายอ่ะ คือถ้าเกิดว่า ผม คือผมไม่รู้ว่า มันจะมีภารกิจแบบนี้ไหมคือภารกิจตามหาไอ้พวกเนี้ย คือแร่เนี่ยอันเนี้ย อันเนี้ยผมก็ไม่รู้ว่าผมจะหาเจอด้วยหรือเปล่า คือแร่อะ ผมน่าจะหาเจออยู่มั้ง แต่ที่ผมเคยเล่น Minecraft มาโอเคแป๊บนึงผมลง ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดไลค์กดแชร์เอ้ย อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดแชร์กันด้วยนะฮะ สำหรับวันนี้เจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้าฮะ เอ่อ ไซโยนาระ bro.